สวัสดีครับผม พบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลก็สิมาตรวจเช็คแบตเตอรี่ครับเมื่อวานเราชาร์จไว้แล้ว เราก็สิมาวัดไฟว่ามันเข้าบ่ ชาร์จไว้เบิดมื้อเมื่อวานเพิ่นเอามาให้ชาร์จ อืม ก็อยู่ สิบสองจุดแปด ครับ สิบสองจุดแปด เราก็เช็คค่าสตาร์ทเทส สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ สิบสองจุดเจ็ดแปด ถือว่าอยู่ในเวทปานกลาง หน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่าหม้อมันขาดน้ำใช้อย่างเดียว ส่วนจุดนี้อยู่ สิบสองจุดเจ็ด เราก็มาเติมน้ำครับ มาเติมน้ำเข้า แล้วก็ลองชาร์จเบิ่ง ตัวนี้ไฟมีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบห้า สองหม้อนี่ก็ อยู่ในเวทปานกลางครับใช้ได้ ถือว่าอยู่ในเวทปานกลาง ตัวนี้จะเป็นหม้อขนาดใส่รถบรรทุกครับใส่รถแมคโครมั้งเพิ่นจะเป็นเจ้าของแมคโคร เป็นขนาด เอ็น ร้อย แมคโครหรือสิบล้อรถลาก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ฟื้นฟูขึ้นอยู่ ปล่อยไว้นานโพดเอาไปถิ้มไว้แล้วก็น้ำขาด